อือหือ
ดัง
ใจเย็นๆเออเก็บไว้ก่อน
ดังซะด้วยดีนะกูไม่อยู่ตรงนู้น
โอ้โหสับใหญ่เลย สับใหญ่เลยไงไม่แตกไง
ไม่ดังเลยแหมมึงนี่ก็ของดีจริงนะ
เออ เชิญเชิญเชิญ
กันได้แม้กระทั่งลูกปืน
คุยกับใครอ่ะ
อย่าห่างพี่นะระยำ
จ้า
อย่างนี้นะ
หนูไม่ลงมาลูก
ยืนให้หมด
มาลูกลูกชายมาลูกมา
จ้า
ยืนให้หมดยืนให้หมด
เอออ่ะเชิญพ่อนาคอืมหล่อเนาะ
จ้ะ
เชิญเชิญเชิญพ่อนาควันนี้เป็นวันดีของเราแล้วนะ พ่อนาคขอให้จำเอาไว้ว่า ต่อไปจากนี้พ่อนาคจะไม่ใช่คนอีกแล้วนะ
แน่ แล้วเป็นไร
เป็นพระไง
อ๋อ
อืมล่ำบึกเลยปะเนี่ย นะ แขนเขินใหญ่เนาะกำยำเนาะช่วงนี้ มีหน้าองค์หน้าอกหน้าใจด้วย มีแฟนหรือยังอะ หืมมีแฟนยัง
ยัง
ยังครับ
ดีแล้วจะได้บวชให้พ่อกับ
อันนั้นเรื่องอย่าทะเลทลาย หลายเที่ยวแล้วมึงก็โดนอีฝายอีกตัวนึงมึง
ผู้ชายด้วยกันหึงอะไรล่ะ
ไม่ชอบ
นาค ล่ำเนาะ กินอกไก่เหรอ อืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นไรไหมถ้าหมอขอจูบปากทีนึง
อ่ะ เอาดีๆ
เชิญนะพ่อนาคนะเดี๋ยวก่อนอื่นนั้นเราจะขออัญเชิญเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์อ่าเชิญบริการเคลียร์ทางด้วยครับ
เคลียร์
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหนละ
ทำไม
เป่าเป่าเป่าเฉยๆเป่าท่องคาถา
ทำไม
พี่
ทำไมมีแค่สามหน
พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคขอเจ้าต้องตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆขอเชิญเทวดาที่ ปกปักรักษาวัดธรรมจริยาวังน้อย
โอ้โหเยอะ
มาสิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้นะบาทเออดอน มโหรี เอ้ยโอ้ย
เล่นเสียง
เจ็บ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพี่ปู่พี่ย่าพี่ตาพี่ยายใช่แก่งยอกขออัญเชิญพี่ตะปอกมาสิงสถิต
เขายังไม่ตาย
ก็ยังอยู่พี่
มีป๊อกเดียวไงน่ะ
เอาแล้วไป
ณสถานที่นี้ขออัญเชิญปั๊บผัวอีกี้นาบัดเนอ
เฮ้ย ป๊อกผัวกี้นะมีอยู่คนเดียว
ว่ามีหลายคนมึงไม่รู้หรอก
ไม่มีมีคนเดียวมีป๊อกมีป๊อกเดียว
ไม่มี
คนนี้ผัวกี้
มันหลายคนไม่เกี่ยวกัน
คนนี้เนี่ยแกขำจะตายเลยน่ะ
แกก็ขำไม่ได้เราเล่นดี
อ๋อ
ขออัญเชิญมาอีกขออัญเชิญพี่ไอ้เป๊กผัวอีเก๋
เฮ้ยบิ๊กไหนนะบิ๊กยังไม่ตาย
ไอ้ปิ๊กโคราช อีเก๋ ทำไมไม่หน้าตาเขียวจังล่ะ
ตาเขียวดิวันนี้ทาตาเข้ม
เออ ขออัญเชิญบิ๊กผัวอีเก๋มาสิงสถิตอยู่หน้าที่โรงลิเกก็แล้วเออกัน มโหรี พอนาคจาเห็นไหมน้ำตาหมอไหล
อ้าวไปร้องไห้ทำไมเรา
อาเทพเขาลงมารู้สึกซึ้งใจอ่ะ ข้าพ
โอ้ยซึ้งมากเลยเนาะ
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพทุกท่านขออัญเชิญเทพไอ้อันผัวอีอิง
เฮ้ย อ่านเลย
อะไรอ่ะ มึงไม่คืออะไรเนี่ย
อันไหนมึงอ่ะ
ไม่อันเดียวไหมล่ะ
ไอ้เวรเดี๋ยวเล่นเกมไม่สนุกมามาเข้าเรื่อง
ทำไมอีนั่นมองตาเขียวปัด อะไร ไม่รู้เกี่ยวเมียมึงอะ
อย่าเพิ่ง
ยัง ให้มาสิงสถิต เดี๋ยวเออเดี๋ยวคุยกันมึงอะ มาสิงสถิตอยู่นะสถานเหี้ยมันคอกูแรงแน่เลย แตกแน่เลย
ไม่เป็นไรเราถือว่าเราฟาดเคราะห์
อืม
เราอยากปากเหี้ยเอง เราก็ต้องรับไป
งั้นพ่อยอมแก้กรรมแล้วลูกนะ แก้กรรมไปแล้ว
แก้กรรมไปเลย
จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน
เออ
ขออ้อนวอนเทพเจ้าให้เบาๆหน่อย
เฮ้ย
ลงมาค่อยๆนะเทพเอ้ย
เออเดี๋ยวปลาลำหักเดี๋ยวปลาลำหัก
มโหรี โมโหจัง
แม่ โมโหลี เออ พี่ไปนั่งตรงนู้นยังไม่กินน้ำจ้ะ
ไม่ได้มาเสิร์ฟน้ำ หมดธุระยัง
ไปไปแล้ว
มึงเป็นอะไรหน้าเศร้าจัง
คิดถึงบ้าน